สวัสดีค่ะ ย่าเอา สะระแหน่ มาเพาะใหม่มาปลูกใหม่อีก แยกออกมา มีอยู่กระถางนึงแล้วก็ทีนี้แยกออกมาได้สี่ ได้สี่ตะกร้าห้าตะกร้าค่ะ ตะกร้าขนาดนี้ ตามตะกร้าเอ้ น้องชายมันเอามาให้ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาปลูกผักชีเลย ก็ เอาดินเอาฟางใส่ก่อน ฟางใส่ก้นตะกร้า แล้วก็เอา ดินใส่ ดินใส่เสร็จ ฟางกบข้างบน พอกบเสร็จรดน้ำให้แฉะ พอรดน้ำแฉะ ทีนี้เราก็เอา สะระแหน่มาทิ่มจิ้มติ้มเอาเลยดำเอา ดำเอาดำเอาเลย ดำเสร็จแล้วก็รดน้ำอีก ถ้าเราไม่เอาฟางกบแล้วมันจะแน่นดินอ่ะ อันนี้เราฟางกบไม่ให้ดินมันแน่น แล้วก็มัน ดินมันหลวมแล้วก็ทีนี้ ผักชีเราผักสะระแหน่เราก็จะงามเนาะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่กดติดตามให้ ยายกับตา ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ